ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาครับรายงานตัวครับ
ใครนะ
สวัสดีค่ะท่านปลัด
โชคชัยครับ
อภัยภู
นะผอไพบูลย์
เดี๋ยวจัดให้ค่ะ
โพสแต่อาหารโพสแต่อาหารยั่วเราอยู่ได้ หลักลงเนี่ย
ครับ
สมศักดิ์ว่าไงสมศักดิ์ ศักดิ์ขอนแก่นนะ แล้วนี่ใครเนี่ย
สวัสดีนะครับ
นะเป็นไงเธอเคสเยอะไหมเละสิ
เยอะมากเลยค่ะตอนนี้สุพรรณสุพรรณเข้าวินแล้วค่ะ
เข้าวินแล้วเข้าวินแล้ว
สุพรรณก็เข้าวินค่ะ
ครับ จะฟิกวันพยายามอยากจะฟิกวันให้ได้ก็ ไม่ค่อยได้นะครับต้องขออภัยนะ เมื่อบ่ายนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขนะฮะโดยโดยผมกับท่านอธิบดีท่าน เลขาท่านรองปลัดนะครับก็ ร่วมร่วมใจกันแถลงข่าวเพราะว่า มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับทางคณาจารย์นะนะ ที่มาช่วยกระทรวงสาธารณสุขนะที่ปรึกษาบ้างนะครับเป็นอนุกรรมการทางด้านวิชาการต่างๆก็มีอาจารย์หลายท่านนะครับก็โดน ภาษาใหม่เขาเรียกว่าทัวร์เป็นลงนะฮะ ทัวร์เป็นลงเขาก็ มีผลกระทบนะฮะต่อทางด้านเรื่องของ ส่วนตัวและการทำงานนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นฟาวิหรือฟ้าทลายโจรเพราะนโยบายของ รัฐบาลก็บอกว่าให้ยาเข้าถึงเร็วนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยจะมีการประชุมนะครับเรื่องของ เอ ที เค นะครับกับสปสช.เรื่องของการเบิกจ่ายเงินเพราะว่านี้เห็นว่าพื้นที่มีการสั่งซื้อน้อยมากใช้ เอ ที เค น้อยมากนะครับ
คาดว่าจะส่งวัคซีนวันที่ห้า หก เจ็ดงั้นขอให้แต่ละจังหวัดประสานแล้วครับเดี๋ยวให้ท่านทวีทรัพย์ได้ช่วยอธิบาย Bubble and Seal นิดเดียวนะครับ ก็ขออนุญาตท่านปลัดนำเรียนว่าตอนนี้สถานการณ์ในการระบาดในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยโดยเฉพาะปริมณฑลที่มีโรงงานเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นสมุทรปราการ ไม่ว่าจะเป็นชลบุรีระยอง รวมทั้งเวลาเกิดคลัสเตอร์ใหญ่ๆ จะเป็นที่โรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นนโยบายของประเทศเนี่ยการปิดโรงงานผลกระทบมันจะสูง เพราะฉะนั้นโจทย์ที่ท่านปลัดให้ไปและหลักการที่ท่านให้ไปก็คือทำยังไงให้โรงงานเปิดได้ แต่โรคไม่กระจายในชุมชน คนงานสามารถมีชีวิตอยู่ได้ นะครับ แล้วถ้าติดเชื้อก็มีระบบดูแลที่ไม่ให้เสียชีวิต ซึ่งเราก็มีตัวอย่างที่สมุทรสาคร ซึ่งเราสามารถทำ Bubble and Seal แล้วโรงงานก็ไม่ปิด โรคก็คุมได้ไม่กระจายสู่ชุมชน รวมถึงการระบาดในโรงงานปิดทันที ผลเสียจะมากกว่าผลดี เพราะปิดทันทีปุ๊บเขาหนีหมด เชื้อยิ่งกระจาย งั้นการปิดหมดต้องนำเรียนท่านผู้ว่าว่าไม่ใช่ทางแก้ปัญหา ซึ่งผมเชื่อว่าทางมหาดไทยเขาทราบเรื่องนี้ดีแล้ว